bây sao đó na bây sao hả à bây sao à nhang bùa na cũng gì đấy bây sao na nhang Cũng cái nhang mất chạy bật cái lỗ bật cái lỗ um bây zip nhang ngươn bò mi nè bùa na khoáng cũng cù gì đấy bây sao na na bây zip cái ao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  cái cái ตางวบรัมากี่ขี่รถมาแต่ปากเซเนาะจะไปบุญนบ้านไหนก่อนสาานี้ไปบุ้นมือนาขวงโอ้เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าดังแห่งอะไรเจ้าฮะวัววัลังเนาโอ้ยอยในตนะิ๊กต็อกนะเออจะยงางไรเงินใปยังก่อนไเงินใบซีดจะรับเม่อยพังก่อนเดี๋ยวใช่ไหม โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้อง่วไว่า่วนก็ยาแม่มันจ่าหนี่าดัเออโอ้โมเดลบ่าเอามาเค้ยขอเงินไม้านะมัเอามึ่งยางไงไไปชิปไปดีเัไปสาคุยมากเงินไม้สาไปิรับไม่เจฟ้าเลยโดยโดยโดยเอาขอไปชิปเลเอาอวยพ่อไม่เคยลยพอดให้เจ้าห้างให้เจ้มีเด้อให้เจ้ารัให้เจ้าดว้เด้วเออสวดีล่ ไล,ล่ไล่เพรเด็กหน่อยบ้านเจ้ายวน,นีังแง่ในนอเรียนในนอเออพระของขอ,งขอ,งอยอะไรเง,งินใบเศร้ารำก่อนสิรำรำก่อนฟ้าฟ้าเอ้ยประห้องท่วมื่อถ่วมกัญญาแม่มันเอาอีกแคกก่อนนะจิคนนี้ฟ้าเอ้ยประห้องท่วมื่อถ่วมกัญญาแม่มันอันเดินไปไซนี่ไปไสน์เดินนี่มาเจอขอจุนศรีฮานีไปบุญสะพายขุนศรไปก็มีเยอะโอ้เจ้ามากยืะไหมเออเอามากขอเนี่ยเอาไปยัง ยังไยังไเงินไบซีบไมซีบเนาะยิงเงินใบซีบที่ไปยังเงินอาไปใช่อนีะไปซีบ่เอวยพอในที่วยพอในทีวยพอในที่นนให้เจ้าห้างให้จะมีเรืองให้เจ้รัไม่เจ้าดวยเรื่องัมีคนั้วันนึงฟาเอ้ฟาห้องสวมหอสวมกัาแมมันเออไปเ้อ ไบซ่าอือนะไปซาเหรอเอาใบซ่าเอาไบซีฟเป็นยังบงนมนะกูาะได้ใบซ่านะจะมาตัวใส่กูย่างกูไปนย่างม่แต่แบบกระโลมันกระโลมไบซีฟเป็นยังเงินโมมี่นี่โมนะเขาคุ้งกูาะได้เงินไบซ่านะนะไบซีฟก็เอาเห็นโมมี่เลยมาหนัวเอาใบซีฟให้กูอ่ไรอืมชิ้นไม่ใช่ นี่นะเนี่ยนนี่บอกถือยางเมื่อข้ามแปลงนี่ข้ามแปลงเหรอเออบ้าบ้านังยางไปหนัางประสบต่างหัวที่บะอน้องบะทีบ้านะฮะ